ปากของคนเรามีเชื้อโรคอยู่มากมาย ทั้งไวรัส เชื้อรา โปรโตซัว รวมทั้งแบคทีเรีย กระจายอยู่ทั่วไปทั้งบนผิวฟัน ช่องเหงือก เพดานปาก ใต้โคนลิ้น เป็นสาเหตุของโรคในช่องปาก เช่น เลือดออกตามไรฟัน รำมะนาด หินปูน เหงือกอักเสบ กลิ่นปาก การทำ oil pulling นั้นเป็นวิธีล้างพิษบำบัดตามแนวทางอายุรเวทของอินเดีย หลักการก็คือใช้น้ำมันเข้าไปดูดสารพิษ เชื้อโรคต่างๆ ภายในปากให้หลุดออกมา รวมถึงฆ่าเชื้อโรคนั้นด้วยวิธีธรรมชาติ เราสามารถดูแลช่องปากฟันของเราให้สะอาดมากขึ้นด้วยวิธีนี้ เพื่อให้ฟันสะอาดมากขึ้นและลมปากสดชื่น กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ เตรียม น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ถ้าไม่มีสามารถใช้น้ำมันงาบริสุทธิ์แทนได้ ตักใส่แก้วประมาณ 2-3 ช้อนชา ในตอนเช้าเมื่อคุณตื่นนอนให้คุณอมน้ำมันมะพร้าวนี้ กะปริมาณน้ำมันให้พอดีในช่องปาก เพื่อที่จะเคลื่อนน้ำมันในปากได้ง่ายโดยไม่ล้นออกมา ค่อยๆเคลื่อนน้ำมันในช่องปากให้น้ำมันไหลผ่านฟันและก็เหงือก น้ำมันจะเปลี่ยนจากสถานะเหลวขึ้นและเป็นสีขาวขุ่น แบคทีเรียที่ซ่อนอยู่ตามซอกฟันจะถูกดูดออกมาจากที่ซ่อนและผสมรวมอยู่ในน้ำมัน อมแบบนี้ประมาณ 15-20 นาที ในช่วงเวลานี้อาจจะนานสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำจะรู้สึกเมื่อยปาก ให้หยุดพักเป็นระยะได้ ไม่ต้องทำแรง ทำไปเรื่อยๆจนครบเวลา น้ำมันมะพร้าวนั้นมีคุณสมบัติต้านเชื้อแบคทีเรียที่มีประสิทธิภาพ และป้องกันการเจริญเติบโตของแบคทีเรียในปากของคุณ ช่วยปรับปรุงสุขภาพของช่องปาก สามารถช่วยในการลดกลิ่นปาก ป้องกันโรคเหงือก และยังช่วยขจัดคราบชากาแฟทำให้ฟันค่อยๆขาวขึ้น เมื่อครบเวลาให้บ้วนน้ำมันทิ้ง ควรล้างช่องปากด้วยน้ำเปล่าอย่างน้อย 4-5 ครั้ง แล้วจึงแปรงฟันตามปกติ ทำอย่างนี้วันละ 1-2 ครั้ง หลังตื่นนอนตอนเช้าและก่อนเข้านอน ผลลัพธ์หลังทำเสร็จ ช่องปากและลมหายใจจะสะอาดมากขึ้นชัดเจน ฟันสะอาดลื่นขึ้น ยิ่งทำเป็นประจำทุกวันจะช่วยขจัดคราบชากาแฟที่ติดฟันแน่น ทำให้ฟันขาวขึ้น ไม่โยก และยังช่วยขจัดคราบหินปูน ช่วยให้เหงือกและฟันแข็งแรง ริมฝีปากมีความชุ่มชื้น เป็นสีชมพูมากขึ้น ดูสุขภาพดี ลมหายใจไม่มีกลิ่นเหม็น ลองทำตามกันดูนะคะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ปลอดภัยและดีต่อสุขภาพทางอ้อมด้วย กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ